อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดเป็นข่าวดีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลย กระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมจ่ายเงินในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นี้ค่ะ ซึ่งรับสูงสุดถึง 1,000 บาท ผู้สูงอายุผู้พิการฟังด่วนเลยนะคะ งานนี้กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ และที่สำคัญโอนตรงเข้าบัญชีเลยนะคะ ส่วนจะได้รับเงินแบบไหนรับเงินอย่างไร เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศยังคงเกาะติดการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ และล่าสุดค่ะ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับผู้สูงอายุผู้พิการทั่วประเทศเลยนะคะ รับเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้โดยโอนตรงในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นั่นก็คือทางกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางค่ะ จะจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์โดยตรงนะคะ ซึ่งจะจ่ายให้ทุกวันที่ 10 ในแต่ละเดือน หากเดือนในนะคะที่วันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการก็จะขยับขึ้นมาจ่ายในเดือนนั้นให้เร็วขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิทินการจ่ายเงินในเดือนพฤศจิกายนนี้จะตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 นั่นก็คือวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชม โดยกระทรวงการคลังนะคะ จะโอนเงินเข้าในส่วนของบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุเลยค่ะ และสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และฝากประชาสัมพันธ์นะคะ หากผู้สูงอายุคนไหนลงทะเบียนรอบก่อนนี้ไม่ทันนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับเงินในปีงบประมาณ 2566 ได้ คือเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2566 ค่ะ ซึ่งเปิดรับลงทะเบียนรอบใหม่ตามรายละเอียดที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะคะ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่รับผิดชอบ โดยผู้ที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป คือเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2506 นะคะ และยังไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาก่อนสำหรับผู้ลงทะเบียนทะเบียนราษฎรนะคะ ที่ระบุเฉพาะวันเกิดแต่ไม่ทราบวันเกิดเดือนเกิดนะคะ ให้ถือวันเกิดนั้นเป็นวันที่ 1 มกราคมของปีนั้นๆค่ะ แล้วก็มีสัญชาติไทยนะคะ รวมไปถึงมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นตามทะเบียนบ้านนั้นด้วยค่ะคุณผู้ชม ส่วนผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ทั่วประเทศนะคะ ได้เงินเท่าไหร่ค่ะ ยังคงจ่ายเป็นช่วงขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 800 บาท และ 90 ปีขึ้นไปรับ 1,000 บาทค่ะ ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ เงินจะถูกโอนตรงเข้าบัญชีของผู้สูงอายุในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2564 และกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะคุณผู้ชม นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ มาบอกมากล่าวหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ